นี่
นี่
เจ้าของร้านมาเสิร์ฟเองแล้วครับอุ้ยต้มต้มยังเนี่ยต้มยังเนี่ย
โอ้
ปลาช่อน
ผมประคออีกแล้ว
โอ้
ต้มปลาคอใ
ย
ประคอไพ่ครับประคอ
ส่ใส่ยอดผักเตียวเห็นไหมเนี่ยนะ
เออนี่ปลาคอจากทงหน้าเฮาตะกี้ครับอ่าจากทงหน้าพ่อครัวกับมาหา
เออ
หามาเองมาก็กินเองไงแอนนี่คือเก่าโอ้ย
อ่า
ไปอยากหามาสิต้มให้กินว่าซั่น
เนี่ยเนี่ยโอ้เด้อโอ้สดคักเลือดไหลไม่สด อืม
ไฟตีหัวแบบนี้ไฟตีหัว
อืม มันก็ ก้อยก็ดีด้วย นี่ครับร้านร้านลาบลุงอ้วนนะมื้อนี้พ่อครัวลูกทุ่งมาแวะร้านลุงอ้วน นี่ละ หน้าร้านเราก็ซ้ำนี่ละ เอา โอ้ยมีหลายนะทุกอย่างตามเมนูนี่ ไป
พวกมาเองนั่นพวกมาเองนั่นน่ะ
โอ้ยเนี่ยครัวเรา
เป็น นี่เรื่องใช้มาตรวจใส่นี่เนาะ
นี่ไม่ครัว
น้ำตกน้ำตก
โอ้ยน้ำตกนี่เย็นบ่น้ำตกเย็นบ่
บ่ฮ้อนเด้
ครัวลุงอ้วนนะครับไปผ่านมาผ่านไปถนนเส้นหยังเนี่ย
จังหวะแล้วบัดนี้พี่เล้ง คอยครับบอก
ถนนไซเนี่ยมันเข้าทางวัดไซนะครับแถวเออซอยวัดไซนครชัยศรีแล้วเนี่ย
เอออำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะ
เอาเก็บมันเนี่ย
นี่เจ้าของร้านนะครับเสือแดงเสือแดงพ่อใหญ่อ้วนแล้ววะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะต้มปลาช่อน
เอาละเจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะต้มปลาช่อนให้กิน
เออแมน
เอานี่เอาเอาเอาไว้
ใส่ไผ่เตี้ยวใส่ไผ่เตี้ยว
เอาห้วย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 โอ
โอ้ยว่ามันกำลังลิ้น้
ย
มามาล่างล่างล่างใส่จานก่อนมึงจะไปใส่เนี่ย
โอ้ย อยู่หยอดบ่ได้เอามานี่แหละจะมานี่แล้วเออ
เออโอเค
พี่จ่าชูหน่อยเด้อพี่จ่าโอ้โห
เดี๋ยวกูจะต้มใส่ผักเตี้ยวกินปลาช่อน
นี
อยู่นี่มีบ่ยังว่า
่สุดหล่อของเรา
เร็ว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 
ไอ้
อ่าเนี่ย
ได้ก้อยก็ได้ก้อยเอาแค่โอเคได้ก้อยก็
ถนนเส้นไหนเนี่ยบอกเขาแน่เนี่ย
ซอยวัดไซซิตี้
เออวัดชัยซิตี้นนครชัยศรีแม่นบ่
เออใช่ถูกต้อง
อ่าผ่านไปผ่านมาก็มาแวะอุดหนุนนะครับ
เออนี่แหละ ร้านนี้ขายดีที่สวน
น่สวดโอ้ยสวดก็มาแต่
จุ่มกลุ่มอยู่ว่าจุ่มกลุ่มอยู่ว่าสวัสดิ์
มาแล้วโทรหามันหนึ่งเด้อ
ตัวปลากินจะเป็นอาชีพได้เดี๋ยวนี้
อืม
จัด
อืม
น่ามันนั่งเคียงขางเด้
อืมพี่จ่าไม่ซึมแล้วว่าไง
พรุ่งนี้กลับบ้านก่อนละ
เงา
พรุ่งนี้กลับบ้านก่อนละ
พี่จ่าบอกทีนี้กลับบ้านแล้วโอ้ยเฮ็ดจังไดอ่ะ บ่สู้น้ำเขาบอกเขาสิพามาสู้นี่
โอเคแค่นี้แหละ
ข้าวของแซ่บกันมื้อนี้ครับ พี่จ่า
ฮัลโหลร้านตะอ้วนร้านตะอ้วน เออ
เอาครับมาเนาะ
กำลังเปิดกำลังเปิดเนี่ย เดี๋ยวมีเสิร์ฟต้มปลาต้มอะไรเนี่ยจะกำลังทำอยู่
ของแซ่บครับร้านไม่ใช่อ้วน ผักติ๋วก็มี อืมดาบปลาจะเดือดเท่าอืม
ก่อยแล้วมันมาทีหลัง
ก้อยก้อยก้อย ก้อย
ปล่อยปลาเจอกับหลาบเลย
อืม
ก้อยเนื้อพ่อ
เนี่ยเนี่ยโอ้เด้อโอ้สดคักเลือดไหลมันสด อืม
ไฟตีหัวแบบนี้ไฟตีหัว
มันก็ ก้อยก็ดีเลย อืม
ตีกล้วยเฉย
จ้า
กินเป็นปีไปแล้วแบบนี้ กินเป็นปีไปแล้วนะ
โอ้ย คักหลาย
มันจะได้ยองแล้วบ่ได้ยองก็เดี๋ยวจะยำเลย
อืม
มันจะได้ยองบ่ได้ยองแต่ได้ยำเลย
อืม
มันล้นสวยๆนะ
อ่ะจ้า
กินแล้
เองแล้ว เออนี่ไปจากเครื่องไม่เดินเลยเป็นยังไงวะ
นี่
เฮ้ยเจ้าของร้านมาเสิร์ฟเองนะครับอู้ต้มต้มยังเนี่ยต้มยังเนี่ย
โอ้
ปลาช่อน
ผมประคออีกแล้ว
โอ้
ต้มปลาคอ
ย
ประคอไพ่ครับประคอ
ใส่ใส่ยอดผักเตียวเห็นไหมเนี่ยนะ
เออนี่ปลาคอจากทงหน้าเฮาตะกี้ครับอ่าจากทงหน้าพ่อครัวกับมาหา
เอ อ
หามาเองมาก็กินเองไงแอนนี่คือเราโอ้ย
อ่า
ไปอยากหามาสิต้องมีกินว่าซั่น อ่ะเสียมึงดูเอา
อ่าเซมอ่ะ
มันกินจน
ว้าย พี่เจ้ากับเมื่อไหวจังคนนี้
โอ้
คนหนึ่งกินคนหนึ่งเมาหวานเนี่ย
ย อืม
ระวังเหยียบแก้วนะ
ระวังเหยียบแกแตกเลย
โอ้ยเว้ย
ไม่ได้กินแล้วไปเอาไหมเอาไหม
หมดแล้ววันนี้
ไปซื้อไหมวันนี้เราของนั่นนะ สั่งมัน
เดี๋ยวกวดมัน
อ่ะเดี๋ยว
ได้เอ้ตัวต้นตัวได้ของเด็ดเราได้ของเด็ดถิ่มได้นอกของเมาเลย
<laughs>
อืมครับแจ๋วแจ๋ว
ไปซื้อไหม
เออมีปัญหา
อ่าโอ
โอ้ย้ นี่แล้ว
คัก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 
บ่ถนัดนะ
เออ
เฮ้ยบ่ตองมานี่เอ้า
เอ๊ะ
แม่นเลย
อ่าอ่ายกเบิ้งด้วย
เออจัดการไปก่อนจัดการไป
เฮ้ยได้คนละแก้วแล้ว
จะได้เพื่อน
ได้คนละโบกเองตัวยัง
ยังเดียวนี่
ซื้อเรา ร้อยร้อยนึง
โอ้ย
แล้วอะไรเนี่ยปวดขยะเข้าไปใส่เลย
อุ๊ย
ไปซื้อไปเอา
ต้มบะคอใส่ผักติ้วครับ สูตรพญายอ้วนมาเว้ย
ได้แล้วกันที่เขาเจ้า
อ้าว
ลาบปลาเดือนแรกป่ะ
ก่อยก่อยอ้าวยาเลย
สูตรพ่อครัวอ้วนครับต้มปลาใส่ผักติ้ว
ลองเห็ดลองเห็ดขายเด็กกันได้ดีได้ดิ
เขาอย่างคือแหล่แท้
มันเป็นสมบุรีเด้เขาบุรี
เออ ขับมอเล่ขับมอเล่
เบอรี่ผมนะอ่าส่วนเนี่ยเฮ็ดก่อย สันกี่เดือด
อืมสุดยอดสุดยอด
ของมันปะ
หงหงหง บางทียัง
ซิมเบิงซิมเบิง
บางทีก็ได้
เป็นไง
พริกใส่ลาบแล้วว่าแล้วเว้ย
โอ้บางทีก็ได้
อืม เพชรจะบอกมาถือข้องหอนๆเขาไปไงเลย
ต้มปลาคอใส่ผักติ้วครับ สูตรพญายอ้วน <laughs> อู้คักคัก เออนัวเนาะนัวกลมกลมแบบเออสมพอดี
มันมีผักติ๋ว มันมี นะ มันมีผักติ๋วต้มขาย
เออเนี่ย
หมอละลอยมุ้ยไผ่ตีดอกนี่
อืม
ซื้ออะไรดอกหมอละลอย
ผู้ใดสิเฮ็ดน้ำก็เฮ็ดได้ครับปลาคอต้มผักติ้ว
หมอนี่ต้องมีทั้งระดับลอยชาไปได้
อืม
พอตัวหนึ่งเลยเนี่ย
อืม
อันนี้บ่น่าเอาดอกฮะ
เอามื้อนี้
เนี่ยมีมีแต่กางเกงในมันมีแต่กางเกงในมันยังถ่ายลงที่ดูในสองเนี่ย
ทีม เออ เออ มื้อนี้
เห็นยอนเอาโตดผมมันยังถ่ายลงเฉยเลย
พ่อครัวลูกทุ่งเอาเอาปลาเข็งมาฝากร้านลาบพ่อใหญ่อ้วน อันนี้เมียเราสิกินแล้วว่าเมียเรามักหลาย
เนี่ยมาแห้งมากมาก
จังไหนอาโซ่ด้วยแซ่บบ่ปลาพ่อครัวลูกทุ่ง
เออเมีย ละมักทั้งปัดช่อนพ่อ
แม่น
โอ้ ปลาคอกันมากไปซะเนี่ยอย่ามาปลาสอนนะปลาคอกันมา
เป็นไดซิมแล้ว
คอก็มัก
แซ่บ
แซ่บหลายหรือแซ่บหน่อย
แซ่บหลายมันดีนะ
ผู้ใดเอาแว่นตาเข้าไปใส่วะ
แซ่บ อันนี้ปลาเด้บ่
บอย
เอ้า
แม่นมัน
แว่นตาลุงหน่อยวะ
เกี่ยวคอเลยเลย
มันมันดีแซ่บเลย้
โอ ย
แต่ว่าใส่เกลือหลายอุบาทคือเข้มน่ะ
นั่นอัน
ให้ใส่
อีสัง
ให้กินเนื้อไม่ให้กินหนัง
ไม่อ้วนกับเอือบอุบาทแล้วพะโล้
เออ
เอาเขาเกลือเขาก็ใส่เกลือ
เอ้ยเผา
เข้าใจแต่ก็
หลายคนก็บอก
เกลือก็ใส่
เอือบหลายโพด
ข้าว
เกลือที่สิใส่ชูรสจังไดเนี่ย
แต่ก็เอือบหลายโพดเนี่ยพพินแบบแบบจะไปสิเป็นไตไหม
ไม่ใช่
นี่
ให้
เขาเขาเขาเอ่ยยังเอ่ยยังไง
เขาเกิดว่าเขาให้กินแต่เนื้อเขาไม่ได้กินหนัง
ที่ที่ ที่ที่มือในการเห็ดมันยังอ่อน
อืม
เฮ็ดหยังพอละว่าสิได้ไปหาหมอได้เป็นไต
อยู่ มันยังอ่อนมันยังอ่อน
โรคไต
โอ
ที่มือในการเห็ดมันยังอ่อน
้ยตำมะครัวแล้วก็ตำเองนะนี่สูตรแล้วเดี๋ยวนี้
ที่ร้านเจ้าก็ว่าจะใส่เกลือหลายเด้อเขาจะกินหนังมัน
ให้ให้ ให้สัมผัสระดับ
มักแห้งบ่ปลาเข็งเนี่ยมักแห้งบ่
ที่มือประกวดที่
แซ่บ
สุดยอดสุดยอด
โอ
ข้องแซ่บด้วยเนี่ย
ยถ้ามัก มักแห้งก็ไปเอาที่ทงหน้าพ่อครัวลูกทุ่งนี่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 ฮ
เดี๋ยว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 อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว
พอดีลูก
จบ
ะ
เราไปหาปลาหมอเลยหลาย
จบ ไอ้ช่วงนะสงกรานต์หลังสงกรานต์ที่มันขึ้นไข่
เออ เออ
แมน
เนี่ยเอาแม่เนี่ยเอาแม่ไข่มาใหาย
อุ้ยเฮงแซ่บแล้วมันน่ะนะ
เออ
มันจวดจวดผู้เดียว
บ่มันบ่มันแต่ว่าไข่
ไทยแต่ป่าประมาณไทย
บ่มัน
หน้ามันมันอยู่หน้าหนาว
คัน
เอออยู่หนาวหนาวจริงเนี่ย
คันว่างก็จะไปจี้กินอยู่ทงหน้าก็ได้ซุ่มข่อยกิน
หวาน
พอหลังจากปีใหม่นี่
ซุมื้อ
โอ้ยแห้งได้ฟิลเลย
มันมันมันจะเริ่มหมดแล้วมีแต่
เดี๋ยว
เออ
ได้
ไข่
ฟิวเลย
บรรยากาศเลยแหละ
ก็เข้าไปเบิ่งคลิปมันบอกแล้วแล้ว
เอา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 แต่กันก็จบที่ก็เปิดปลาหมอไฟบรรายการ
พ่อครัวลูกทุ่ง
เออ
ให้เบิ่งที่
โอ้ยเรากินมันจะแซ่บได้จบจบจบเลย
เออ เปิด เปิดคลิปปลาหมอไฟบรรยากาศให้ฟังนี่ น้ำมันย่อยจวดแล้วไปกับมัน
สมคำล่ำลือจริงๆ
ไฟลุกวาบหลดปลาหมอไฟบรรยากาศนะ
บ้านลูกค้ามาหาปลาหมอบ่มีเลยบัด
อืม